คีย์บอร์ดของแบรนด์ Corsair เนี่ยจะว่าไปแล้วนะครับ ผมว่าเป็น gaming gear ระดับมาตรฐานคุณภาพดี รุ่นแรกๆของใครหลายคนเลยนะครับ เพราะว่าตระกูล K70 เองเนี่ยผมเห็นมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น K70 อะไร K70 ของปีไหน อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวที่ผมเอามาวันนี้นะครับก็จะเป็น K70 Core ของปี 2023 นะครับ หลักๆ แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นสวิตช์ที่มัน pre-lube มาจากโรงงานแล้วนะครับ เป็นสวิตช์ที่แบบไม่ต้องไปถอด lube เองนะฮะก็พวกสาย custom เนี่ยเขาจะชอบการ lube สวิตช์นะครับก็คือถอดออกมาใส่ไอตัวสารหล่อลื่นเข้าไปตัว stem ของเขานะครับทำให้การกดเนี่ยมันลื่นมือมากขึ้นไม่ scratchy ไม่สากอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าพวกคีย์บอร์ดที่มันเป็นแบบ ของแบรนด์ทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ lube มานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีการ lube มาเหมือนพวก custom ทำให้คุณไม่ต้องถอดสวิตช์ออกมาเปลี่ยน ซึ่งเขาก็ไม่ได้เน้นตรงนั้นอยู่แล้วเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ตัว เคสแล้วก็ตัว body ของเขานะครับ เวลากดแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีเสียง ping เหมือนแบบพวกคีย์บอร์ดสมัยก่อนที่กดแล้วมันจะมีแบบเสียงก้องก้องสะท้อนสะท้อนอะไรนะครับ เพราะตัวนี้มีการ damp เป็น EVA foam ให้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนคีย์บอร์ดที่มันเป็นคีย์บอร์ด pre-built ของแบรนด์ที่ใส่ออปชันสำหรับพวกที่เป็นคีย์บอร์ด custom ให้มาจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในยุคที่ custom คีย์บอร์ดมาแรงแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าทุกคนก็คงมีทางเลือกเยอะในการเลือกซื้อคีย์บอร์ด custom มาปรับแต่งเปลี่ยนสวิตช์มา lube มาวางโฟมมาทำ dampening อะไรของตัวเองนะครับ แต่ว่าคนที่อยากจะจบง่ายๆ แล้วก็อยากจะใช้ซอฟต์แวร์เป็น ecosystem ของแบรนด์ใหญ่ๆ อย่างเช่นพวก Corsair เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่เข้ามา โดยที่เขาก็พยายามดัน Product ของเขาเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับมาตรฐานของไอ้พวกคีย์บอร์ด custom มากขึ้นในราคาที่โอเค อาจจะไม่ได้สร้างบ้านของฝั่ง custom แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการ customization พวกนี้ถ้าไม่นับในเรื่องซอฟต์แวร์มันก็คงจะสู้พวกคีย์บอร์ด custom ไม่ได้ แต่เดี๋ยวว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ตัว K70 Core เนี่ยมันมีคอนเซปต์เป็นยังไง มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ อย่างแรกตัวกล่องนะครับ Product ใหม่ๆของ Corsair เนี่ยมันจะมาธีมหน้าตานี้แล้วก็คือสีเหลืองของเขามันจะดู vibrant มันจะดูแบบสว่างขึ้นกว่า Corsair สมัยก่อนอยู่พอสมควรก็ตามยุคสมัยนะครับ เป็นธีมใหม่ขึ้นถึงแม้ว่า Product จะชื่อ K70 เหมือนกันก็ตามนะครับ ภายในนะฮะตัวคีย์บอร์ดแกะออกมานะครับ อันนี้มันก็จะมีกระดาษอันนี้ห่อมา ซึ่งเดี๋ยวขอแกะกระดาษออกต่อหน้าทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ฉีกตรงนี้ออก ภายในครับตัวคีย์บอร์ดจะเห็นว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size 104 ปุ่มนะครับ คีย์บอร์ดมีแล้วยังไงมั่ง ถ้า TKL ก็แบบนี้ไม่มี number pad นะครับ full size ก็แบบนี้นะครับ ถ้า 60% ก็มีแค่ตรงบริเวณนี้นะครับ ไม่มี function key หรือว่าอาจจะมีแบบlayout อื่นๆ68 อะไรต่างๆ อีกมากมายแล้วแต่คนชอบนะครับ ก่อนจะเลือกซื้อคีย์บอร์ดผมแนะนำว่าไปลองดู layout ทั้งหมดก่อนดีกว่าว่าคุณเหมาะแบบไหน เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน ตัวใหญ่กว่าแน่นอนมี number key คนทำงานเอกสารใช้ตัวเลขก็สะดวกกว่า แต่ว่าสำหรับคนเล่นเกมบางทีอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันต้องทำให้เมาส์เนี่ยเขย่าไปทางขวามากกว่า แล้วมือจะมีองศาที่บิดมากกว่าในขณะที่ TKL หรือ 60 เนี่ยมันจะใกล้เข้ามาตรงนี้มากกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย แต่ว่าถ้า Basic Standard แบบว่า ธรรมดาที่สุดแล้วเคยชินมากที่สุดแล้วก็จะเป็น layout นี้นะครับ 104 ปุ่ม โดยที่จะเป็น layout มาตรฐานเลยนะครับ ANSI แล้วก็มีตัว rotary knob ตรงนี้ให้เข้ามานะครับ โดยที่ rotary knob ตรงนี้คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าในซอฟต์แวร์ iCUE ของเขาได้ว่าจะเอาไปทำเป็นฟีเจอร์อะไรนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมชอบทิ้งไว้เป็น volume control มากกว่า เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันก็แค่ปรับขึ้นปรับลงแล้วแก๊กของมันก็ค่อนข้างรู้สึกฟินเหมือนกันลองฟังเสียง เนี่ยก็เป็นแก๊กที่เราได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการกดลงไปเพื่อเป็นการเลือกฟีเจอร์อื่นอย่างเช่นการ mute อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีตัว utility key เข้า iCUE นะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ย body ด้านข้างตรงนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่ว่า top plate ตรงที่มันสวิตช์มัน housing อยู่ครับ อันนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาคุณดูเนี่ยมันจะไม่ได้มี texture ที่แตกต่างกันมากแต่ถ้าคุณมาจับตรงนี้คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับ และการออกแบบตัวนี้ก็เป็น key แบบ floating key นะครับ ก็คือมันจะลอยๆอย่างนี้นะครับทำให้ไฟ RGB เนี่ยดูเด่นเป็นสง่านะครับ และการทำความสะอาดก็จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าการถอด keycap เนี่ยคุณไม่ต้องมาแบบ ถอดแล้วก็เคาะเคาะเปล่าๆเลยเพราะว่าฝุ่นมันถ้ามันอยู่มันก็อยู่แค่ข้างบนแค่คุณปัดเนี่ยมันก็ใช้งานได้แบบต่อได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องมาทำความสะอาดแบบ deep cleaning อะไรแต่อย่างใดนะครับ ตัว keycaps นะครับ อันนี้จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือเป็น ABS double shot นั่นหมายความว่าตัว keycap เองมันจะเป็น 2 ชั้นนะครับ ชั้นในเป็นใสชั้นนอกเป็นดำข้อดีเลยก็คือไอตัวหนังสือหรือว่าไอ label ที่คุณเห็นข้างบนเนี่ยที่มันมีแสงลอดออกมาเนี่ยมันไม่มีวันจางนะครับ เพราะมันเป็น 2 ชั้น2 layer จริงๆ ในขณะที่ keycap ทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็น ABS laser etch ก็คือยิงเลเซอร์ลงไป ถ้าคุณใช้งานไปนานๆ ก็อาจจะมีการลอกการจาง เพราะฉะนั้นแล้วไอการทำ ABS double shot แบบนี้ก็จะเป็นต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับ พวกคีย์บอร์ดที่ระดับบนๆให้มานะครับ อย่างไรก็ตาม ABS double shot อันนี้ apply แค่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเท่านั้น เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้หลักแล้วเขาก็ขาย global นะครับทำให้ double shot เนี่ยเขา double shot มาแค่ฟอนต์อังกฤษนะครับ ส่วนฟอนต์ไทยเนี่ยเป็นการสกรีนลงไปแบบ pad printed นะครับ ซึ่งเป็นการสกรีนที่ถูกและทนทานน้อยที่สุดนะครับ ประมาณว่าอังกฤษทนทานมากแสงลอด ส่วนไทยเนี่ยทนทานน้อยและต้นทุนไม่แพง แต่ว่าแสงก็ไม่ลอดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครซีเรียสเรื่องฟอนต์ไทยต้องแสงลอดตัวเนี้ยไม่ลอดนะครับ ลอดแค่อังกฤษอย่างเดียวต้องทราบไว้เลย แต่ว่าข้อดีคืออะไรนะครับ ข้อดีก็คือ พอมันลอดแค่อังกฤษเราก็จะได้เห็นความคมชัดของตัวฟอนต์ที่เท่ากันทั้งหมดนะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ยเป็น Laser Etch ฟอนต์ไทยเข้ามาอ้าวไอตัวฟอนต์ไทยมันภาพไม่คมเท่าแสงไม่คมเท่าฟอนต์อังกฤษ แต่ตัวนี้ตัดปัญหาไม่คมด้วยกันไม่ต้องลอดไปเลยแล้วกัน ต่อมาตัว Switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็น housing แบบใสนะครับ โดยที่ไอการใส่ keycap เนี่ยมันก็จะเป็นแบบบวกเหมือน Cherry MX มาตรฐานเลยนะครับ แต่ว่า Switch อันนี้มันจะเป็นของทาง Corsair เองนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าใครผลิตให้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น Corsair Red Switch นะครับ ซึ่ง Red เนี่ยมันก็เป็น Red เหมือนกับของฝั่ง Cherry MX นะครับ คือเป็น Switch แบบ Linear นั่นเองนะครับ Switch นี่มีกี่ประเภทนะครับ หลักๆเลยนะ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ Linear กดจังหวะเดียวเป็นสวิตช์ที่ลื่นลงไปเลยนะครับ ส่วน clicky นะครับก็กดแล้วมันก็จะมีการคลิกแล้วก็จะ activate ตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็น tactile นะครับ พวกนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะครับของ Cherry นะ กดลงมามันก็จะมีจังหวะกรึบนิดนึงอาจจะไม่ได้คมเท่า clicky แล้วก็ไม่ได้มีเสียงเท่า clicky นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมนะ ถ้าใครไม่อยากจะฟัง opinion คนอื่นนะ ฟังความคิดเห็นของผมนะ ถ้าเน้นพิมพ์งานก็ clicky อาจจะมันสุด อาจจะมันสุด แต่ว่าบางคนอาจจะชอบตัว tactile มากกว่า ก็คือมันจะมีความรู้สึกแบบส่วนนิ้วขึ้นมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีเสียงดังจนน่ารำคาญ หรือไม่ได้มีความคมที่บางคนอาจจะคิดว่ามันสากนะครับ ส่วน linear เนี่ยผมว่าเหมาะ gaming มากสุดเลย เพราะว่า มันลื่นมันกดง่ายและมันตอบสนองเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมให้ความรู้สึกมันกับเหมือนมันน่าจะตื้นกว่า Cherry MX Red นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคนพิมพ์เนี่ยก็จะรู้สึกว่า พิมพ์ทั่วไปอ่ะคนที่ไม่ได้ออกแรงมากเนี่ยจะรู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าคนที่เป็นกอริลลาแบบ จะปวดนิ้วนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลามันตื้นเนี่ยคุณกดลงไปก็อาจจะ bottoms out เร็วนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามเป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคล ผมรีวิวตามมุมมองและความคิดเห็นของผมเฉยๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ stroke เนี่ย น้ำหนักของเขาเวลากดลงไปเนี่ย stroke ไม่ได้ลึกมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ 45 กรัม ตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักที่ระดับกลางแล้วกัน แต่ด้วยความที่ stroke มันตื้น มันทำให้รู้สึกว่า 45 กรัมของเขาเนี่ยอาจจะหนักกว่ากันนิดหนึ่ง เพราะว่าระยะการกดของตัวสปริงเนี่ยมันออกมาสั้นกว่านะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของผมอีกเช่นกัน เพราะเขาไม่ได้บอกว่า stroke ของเขาเนี่ยลึกเท่าไหร่ ผมก็อธิบายได้ตามความรู้สึกของเขานั้นนะครับ ทีนี้เรื่องเสียงนะครับ จะรู้สึกว่าเคสเนี่ยมันไม่มีอาการ ping อย่างที่ผมว่าไปตอนแรกนะครับ แล้วก็เสียงทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเสียงของการ bottom out ที่มีโทนค่อนข้างจะตอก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 นิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ smoothness หรือว่าความลื่นเนี่ยเขาบอกว่าสวิตช์ของเขา pre-lube มาแล้ว ซึ่งจากที่ผมจับดูจริงเลยนะครับ ความลื่นหรือว่าความเนียนของเขาในการกดลงไปเนี่ย มันเหมือนแบบว่าคุณเอามีดร้อนๆเฉือนผ่านเนยอะไรอย่างนั้นนะครับ มันเป็นความรู้สึกแบบประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งความลื่นตัวนี้ผมว่าเป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดแบรนด์ที่ลื่นแล้วก็ smooth มากที่สุดที่ผมเคยจับมาแล้ว อาจจะสู้พวก custom keyboard แบบที่เขาแบบว่าไป lube switch ดีๆ มากๆ ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเทียบแค่คีย์บอร์ดแบรนด์ตัวนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ลื่นที่สุดเลย โอเค ว่ากันเรื่องหลักๆ ในเรื่องของ Switch Feeling และการใช้งานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดยิบย่อยกันบ้างนะครับ รอบๆตัวเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสาย USB นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันถอดไม่ได้อะครับ จริงๆ แล้วยุคนี้ผมอยากให้เป็นสาย USB ที่ถอดได้ USB-C มากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นสาย USB-C ถอดได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยนสายมาเป็นสายที่สวยขึ้นก็ได้ หรือว่าสายที่สั้นลง หรือว่าจะถอดพกพาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่พอเป็นสายถอดไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็น limitation ตรงนี้นะครับทำให้คุณไม่สามารถก็ไม่สามารถถอดได้พูดง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงแบบนี้ก็แน่นอนว่ามันก็จะดีกว่าไม่ต้องกลัวพอร์ตมันจะขยับเขยื้อนหรือว่าไม่ detect อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยมีการติดการกระชากให้มาแล้ว ความยาวของสายนะครับประมาณ 1.8 เมตรนะครับ โดยที่หัวเนี่ยก็เป็นหัวของโลโก้ Corsair นะครับ แล้วก็เป็น USB ที่เป็น USB ธรรมดานะ ไม่ใช่ Super Speed แต่อย่างใด เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเป็น Super Speed นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเห็นว่ามี Flip Out Feet ซึ่งเป็น Flip Out Feet 1 ระดับนะครับ ไม่ใช่ 2 ระดับ แบบนี้ก็หมายความว่าจะอยู่องศาประมาณนี้เป็นแบบตั้ง หรือว่าองศาประมาณนี้เป็นแบบนอน ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่สำหรับผมถ้า layout แบบนี้ keycap แบบนี้แบบนอนก็โอเคแล้ว แต่ว่าก็แนะนำว่าไปลองใช้กับโต๊ะของแต่ละคนดีกว่า เพราะว่าจะไม่เหมือนกัน ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีดีไซน์ของโลโก้ Corsair อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีรูการจัดสายไฟอะไรแต่อย่างใดนะครับ โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าออปชันตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ถ้าไม่ได้นับไอตัว rotary knob ตรงนี้ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ทีนี้พอเราเสียบเข้าคอมแล้วเนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามีไฟ RGB เข้ามานะครับ โดยที่ความฟรุ้งฟริ้งของ RGB ตัวนี้ผมว่าดูดีเลยนะครับ ด้วยความที่อย่างแรกไอตัว key เนี่ยเป็น floating นะครับ ก็คือลอยขึ้นมาทำให้คุณเห็นไฟ RGB ตรงนี้นะครับ และทุกปุ่มก็แน่นอนนะครับว่าสามารถปรับแยกได้ ความสว่างผมถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่ายังคงเอาชนะไฟสตูดิโอของผมที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสว่างได้อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับความ balance ของตัว LED ของเขาเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ เพราะว่าถ้าคุณมองที่ตัวสวิตช์เนี่ยคุณจะเห็นว่าไอ้เม็ด LED เนี่ยมันอยู่บน PCB ด้านล่างเลยนะครับ ก็คืออยู่ไปลึกทำให้มันไม่ได้แบบขึ้นแค่ด้านบนอย่างเดียวพวกสวิตช์สมัยก่อน แต่ว่ามันจะส่องสว่างไปทั้งตัว housing ของสวิตช์ถึงแม้ว่าด้านบนจะยังคงสว่างที่สุด แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าด้านล่างเนี่ยไม่สว่างเลย ตัวนี้ยังคงดีกว่าพวกสวิตช์ทั่วๆไปอยู่เล็กน้อยนะครับ อย่างนี้ก็ว่าไปตามตรง ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่สำคัญของไอ้พวกคีย์บอร์ดที่เป็นแบรนด์แบบนี้บ้างนะครับ คือตัวซอฟต์แวร์นะครับ Corsair เนี่ยจะใช้ซอฟต์แวร์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอตัวคีย์บอร์ด gaming gear อื่นหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็น Corsair ทั้งเครื่องเนี่ยครับ มันจะเป็นโปรแกรม iCUE เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูตัวโปรแกรม iCUE กันนะครับ iCUE นะครับ มันก็สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บ Corsair เองนะครับ โดยที่หลักๆแล้วเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ต้องยอมรับนะครับสำหรับคนที่ต้องการความ simple อาจจะไม่ค่อยถูกใจ แต่ว่าถ้าใครต้องการ full feature เนี่ยถูกใจแน่นอน เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับคุณลงมาคุณได้ utility ติดเครื่องมาด้วยนะครับ มีการบอกเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวเครื่องนะครับ และหลักๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัว murals ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ง่ายๆ เป็นเหมือนธีมของตัว ecosystem ทั้งหลายนะครับ ซึ่งถ้าคุณกดเข้าไปเนี่ย ก็แปลว่ามันก็sync ทุกอย่างจากตัวอุปกรณ์เป็น Corsair ทั้งหมดให้เป็นธีมนั้นๆนะครับ อย่างตรงนี้ลองดูแต่ละอันนะครับ คุณชอบอันไหนก็ใช้อันนั้น แต่ว่าอันนี้มันเป็นค่า default ที่เขาให้มาเฉยนะจริงๆคุณสามารถสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ โปรไฟล์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับเซฟได้อยู่ 5 โปรไฟล์นะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดเพียงอย่างเดียว ซึ่งอุปกรณ์อื่นๆก็แล้วแต่คุณนะครับ คุณจะเอาไปทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าฟีเจอร์ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ Key Assignment นะครับก็แน่นอนว่าอันนี้เป็นการปรับตั้งปุ่มได้ละเอียดเลยว่าคุณจะเอาปุ่มนี้ไว้ทำหน้าที่อะไร ซึ่งก็ถ้าใครเป็นเกมเมอร์อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น macro อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ซึ่งก็มี Key Assignment แบบซอฟต์แวร์แล้วก็แบบฮาร์ดแวร์นะครับ Lighting Effect ก็มีทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็แบบฮาร์ดแวร์เช่นกันนะครับ ก็ซอฟต์แวร์ก็อาจจะคุมผ่านซอฟต์แวร์แต่ถ้าตัวฮาร์ดแวร์มันก็จะบันทึกลงไปใน Memory Profile ของเขานะครับ หลักๆแล้วก็ไอ้พวก layer เนี่ยก็สามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้หลักๆแล้ว Murals ก็ปรับไปตรงนี้นะครับ ลองดูเอาเพิ่มเติมได้ของแต่ละอุปกรณ์นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น Ecosystem เนี่ยคุณก็สามารถวางออกมาได้เลย เพราะว่าถ้าสมมติทุกอย่างเนี่ยมันวางอยู่เรียงๆกัน คุณก็สามารถ sync ผ่านไปตามรูปแบบตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่านี้ก็ไม่ขอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราแค่ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะฮะ ส่วนของการปรับตั้งไฟนะครับ อันนี้ถ้าคุณไม่อยากจะไปปรับให้มัน sync กับอะไรอื่นๆนะ คุณสามารถปรับแยกตัวคีย์บอร์ดได้โดยที่เอฟเฟกที่ให้มามันก็ประมาณนี้นะครับ watercolor color pulse color shift นะครับ color wave rain rainbow นะครับ rainbow wave spiral rainbow หรือว่า type lightning นะครับ กดแล้วออกมาแบบนี้นะครับ visor นะครับ ก็วิ่งไปแบบนี้ หรือว่าถ้าไม่พอใจอย่างนั้นนะครับ ก็ custom ได้นะครับ ว่าจะให้โซนไหนเป็นสีไหน gradient ยังไง หรือว่าออก ripple แบบไหน solid เป็นสีนิ่ง static color wave อะไรเงี้ย ก็ปรับของคุณได้หมดเลยนะครับ โดยที่คุณจะสามารถปรับได้ละเอียดมากนะครับ ว่าจะให้ไฟเนี่ยติดนานเท่าไหร่ ติดยาวเท่าไหร่ ที่องศาเท่าไหร่ แล้วก็ให้มาจาก 2 ฝั่ง หรือให้จากฝั่งเดียว แล้วหลังจากนั้นให้มันหยุดตอนไหน ตอนที่คุณยกคีย์หรือว่าจะไม่ให้มันหยุดเลย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถปรับได้ละเอียดมากนะครับ โดยที่ผมเชื่อว่า ซอฟต์แวร์ของ Corsair เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งในค่ายที่เสถียรที่สุดนะครับจากการที่ผมใช้งานมา แต่ก็แน่นอนนะครับว่าขนาดการติดตั้งอะไรต่างๆ มันก็ใหญ่เช่นเดียวกันแต่ถามว่าใช้ดีไหมอันนี้ใช้ดีแน่นอนครับ ทีนี้หน้า performance นะครับ มันก็เป็นฟีเจอร์ basic basic นะก็คือเปิดปิด alternate tab alternate F4 กันลั่น หรือว่าปิด win key อะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ได้มีแบบ polling rate 8,000 อะไรเหมือนในพวกคีย์บอร์ดตัวท็อปๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็น 1,000 มาตรฐานอยู่นะครับ แปลว่ามัน refresh 1,000 ครั้งต่อวินาที ซึ่งผมว่ามันก็ เยอะพอแล้วแหละนะ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่า control dial เนี่ยไอตัวเนี้ยที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยปรับเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ เปิดดูซิว่า volume control ใช้ไหม brightness control ใช้ไหม vertical scrolling ก็คือปรับขึ้นปรับลงเนี้ยใช้ไหมนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าถ้าคุณ rotate dial ไปทางฝั่งซ้ายก่อนเนี่ยก็เป็นการ volume down ฝั่งขวาเป็น volume up แล้วก็ถ้ากดก็จะเป็น mute unmute นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าคุณจะใช้งานยังไงนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะกดไปอยู่ในโหมดไหน เพราะว่ามันก็สามารถใช้งานเป็นหลายโหมดได้เช่นเดียวกันนะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ราคาตัวนี้นะครับจากที่เช็คมาประมาณ 3,000 กลางๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงนะสำหรับแบรนด์นี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแบรนด์นี้มันก็rate ราคาสูงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ตัวที่ฟีเจอร์ท็อปที่สุดของแบรนด์นะครับมันมีตัว Max ที่เป็น Magnetic Switch แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรต่างๆที่ละเอียดเยอะกว่านี้นะครับแต่ถามว่าคนทั่วไปก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นถึงตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันราคามันสูงกันอยู่หลายขุมเหมือนกันนะครับคนทั่วไปจริงๆเนี่ยตัวนี้มันก็ตามชื่อของเขานะครับ Core ก็คือแบบพื้นฐานเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะตอบโจทย์คนส่วนใหญ่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการฟีเจอร์ basic อย่างเช่นการปรับตั้งซอฟต์แวร์นะครับซึ่งตัวนี้ปรับสีได้ละเอียดมากๆนะครับ key assign ได้ทุกปุ่มนะครับแล้วก็มี volume knob มาให้ใช้ด้วยตามยุคสมัยนะครับอันนี้ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าคุณต้องเป็นสาย modding ต้องการจะมา lube สวิตช์เองอะไรอย่างเงี้ยเน้นความง่ายเนี่ยตัวนี้มันจบทุกอย่างนะครับข้อดีหลักๆเลยนะครับก็คือตัวสวิตช์ของเขาผมรู้สึกว่ามัน lube มาแล้วดีเลยนะครับจากโรงงานทุกปุ่มเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอกันนะครับแม้กระทั่งตัว Space Bar กดตรง บริเวณขอบเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรสากเลยแม้แต่น้อยนะครับ โอเคสวิตช์ lube ดีนะครับ เคสสปริงไม่มีเพราะว่ามีการลอง EVA foam ให้มาแล้วเหมือนพวกคีย์บอร์ด custom นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ สายถอดไม่ได้ทำให้มันรู้สึกแบบถูกจำกัดการตกแต่งเหมือนกัน แต่ว่าคนที่เขาซื้อคีย์บอร์ดนี้ก็อาจจะเน้นความง่าย ไม่ได้เน้นการตกแต่งมั้ง แล้วก็ polling rate อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เหมือนกับพวกคีย์บอร์ด gaming ระดับ high end ที่แบบว่ามีการดันขึ้นไปมากกว่า 1,000 เฮิร์ตซ์แต่ถามว่าจำเป็นไหม คนทั่วๆไปก็ไม่ได้จำเป็นไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณแบบว่า e-sport league แข่งเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าคุณแบบอยากจะหาคีย์บอร์ด gaming จบๆ สักตัวในงบประมาณ 3,000 กลางๆ ตัวนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะตอบโจทย์คุณโดยที่ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้เสถียรด้วยฮาร์ดแวร์ก็จัดว่าโอเคด้วยเช่นกันครับ